สวัสดีครับผมพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับก็วันนี้จะมาดูลมนะครับทราบว่าลมชุดนี้ก็จะมาให้พี่น้องได้ปล่อยว่าวกันนะครับแต่ว่าลมจะมาวันไหนนะครับจะแรงขนาดไหนอย่างไรเราไปดูกันนะครับ อาจจะเป็นลมชุดสุดท้ายก็ได้ก็คอยลุ้นกันเอาเองนะครับพี่น้องครับ ไป เปิดเว็บ วินดี้ขึ้นมาครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับ ลมจะมาวันไหนครับลมจะมาวันเสาร์เด้อพี่น้องนี่ ดูเส้น ไอ เอส โอ pressure นะครับก็คือเส้นหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจาก ประเทศจีนนะครับที่จะแผ่ลงมานะครับมีเส้น หนึ่งศูนย์หนึ่งหกนะครับนี่หนึ่งศูนย์นะครับสองศูนย์ หนึ่งศูนย์ สองสองยิ่งเส้นถี่เท่าไหร่ลมยิ่งแรงและก็ยิ่งหนาวนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะมาวันเสาร์ครับวันเสาร์ดูนะครับ วันอาทิตย์ไอ้วันศุกร์ก็ยังไม่ค่อยมีนะครับวันศุกร์ก็เบาๆบางๆอยู่ครับวันเสาร์ถึงจะมีเด้อพี่น้องนี่วันเสาร์มีนะครับเพกดเพดูปุ๊บ วันเสาร์ปึ๊บปึ๊บมาแล้วครับวันเสาร์นะครับแต่ว่าอากาศอาจจะไม่หนาวมากครับแต่ก็พอมีลมพอได้วิ่งนะครับพอได้วิ่งพอได้ปล่อยนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารนะครับประมาณนี้นะครับอาจจะได้ สามสี่ วันนะครับพี่น้องนะครับ พี่น้องภาคอีสานเรานะครับอาจจะได้ประมาณ สามสี่ วันเข้าสู่วันอาทิตย์ก็ยังพอมีลมครับอาทิตย์จันทร์นะครับนี่นะครับดู ดูนะครับดู เส้น ไอ เอส โอ pressure นะครับเส้นความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนก็จะแรงในวันจันทร์และวันอังคารด้วยพี่น้องวันจันทร์ ลมจะแรงหน่อยก็คือวันจันทร์และก็วันอังคารสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางอุบลตรงนี้เนี่ยอุบลมุกดาหารตรงนี้ลมจะแรงครับเพราะว่าลมมัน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 เข้าตรงนี้แหละนะครับ ลมจากประเทศจีนก็จะมาแผ่ลงมาเรื่อยๆมาเข้าตรงนี้นะครับในวันอังคารนะครับ ส่วนวันพุธลมก็จะเริ่มหมดนะครับลมลมจะเริ่มหมดวันพุธแล้วก็อาจจะมีอีกทีก็คือวันวันเสาร์วันอาทิตย์ถัดไปเลยนะครับนะอันนี้ก็คือ การพยากรณ์จากจาก windy ดอท คอม นะครับเป็นการพยากรณ์อากาศจาก windy ดอท คอม เนาะ ส่วนมันจะมาจริงไหมมาอย่างไงต้องรอลุ้นเอานะครับเพราะว่าการพยากรณ์อากาศคำว่าพยากรณ์ก็คือการคาดคะเนล่วงหน้าจากข้อมูลนะครับแต่ข้อมูลเดี๋ยวนี้มันก็แม่นระดับร้อยละ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นู่นแหละนะครับความแม่นของมันนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องรอเลยนะครับ โอเคเราดูแผนที่อากาศของ เว็บวินดี้แล้วต่อไปเราจะมาดูนะครับ นะครับ ว่าลมแต่ละพื้นที่มันจะแรงขนาดไหนยังไงนะครับ ผมขอเป็นเออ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  ลมที่แรงที่สุดนะครับเขมราฐก็แล้วกันครับไปดูที่เขมราฐครับนี่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คืนนี้นี่ไม่มีลมนะครับ นี่แค่หกกิโลเมตรมาดูที่ว่าลมมันจะเข้าวันเสาร์ใช่ไหมครับดูวัน วันศุกร์ก็ไม่มีครับสิบกิโลเมตรอยู่นะครับ มาดูวันเสาร์ครับ วันเสาร์เขมราฐครับกลางวันนี่ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรกลางคืนยี่สิบสอง ยี่สิบสองปล่อยว่าวได้สุดยอดเลยนะครับพอดีเลยเป็นลมที่พอดีนะครับลมยี่สิบสองถ้าแรงกว่านี้ต้องเป็นสายปีกแข็งด้วยพี่น้อง นี่เขมราฐอุบลราชธานีครับ ส่วนพี่น้องทางศรีเกษสุรินทร์ก็จะลมก็จะเบาลงเรื่อยๆนะครับลมจะแรงก็คือที่เขมราฐอุบลครับ ต่อไปมาดูวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์อากาศร้อนมาก วันอาทิตย์ก็เขมราฐนะครับลมยี่สิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงกลางวันนะครับส่วนกลางคืนก็ ยี่สิบสามกิโลเมตรก็แรงขึ้นนะครับ วันจันทร์ครับวันจันทร์ดูวันจันทร์ เขมราฐวันจันทร์ยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับที่เขมราฐครับ กลางวันนะครับส่วนกลางคืนยี่สิบสี่ลมก็แรงที่สุดน่าจะเป็นวันจันทร์นะครับ วันอังคารมีลมไหมดูก่อนวันอังคารก็ลมเริ่มลดลงนะครับกลางวันยี่สิบสี่กิโลเมตรกลางคืนยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วันพุธ ไม่มีลมแล้วลมมีแค่ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารลมมีแค่สี่วัน นะครับพี่น้องลมจะมีแค่สี่วันติด เราก็จะข้ามไปนะครับ มันมีถึงวันอังคารใช่ไหมวันศุกร์มันมีไหม วันศุกร์ก็เริ่มลมกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ลมจะมีอีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นวันเสาร์นะครับเนี่ยวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เลยนะครับหลังจากที่เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารแล้วก็อีกทีก็คือวันเสาร์นะครับวันเสาร์ก็เขมราฐก็ยี่สิบ สิบเก้านะครับ วันอาทิตย์ สิบเก้า สิบเจ็ดนะครับ วันจันทร์ สิบหก สิบสี่นะครับ วันอังคาร สิบสี่ สิบสามลมหมดแล้วนะครับ สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบสามครับลมก็จะมาประมาณนี้แหละนะครับนะครับ ก็คือนะครับ มาในวัน เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารแล้วก็อีกทีก็คือวันเสาร์นะครับอาทิตย์ได้อีกนิดหน่อยนะครับอาจจะเป็นลมล็อตสุดท้ายก็แล้วกันนะอาจจะนะ แต่โดยส่วนมากแล้วมันจะมีฝนตกครั้งหนึ่งก่อนนะครับปีนี้ยังไม่มีฝนตกนะครับปกติมันต้องมีฝนตก นะครับแล้วก็จะมันจะร้อนขึ้นแล้วก็มีฝนตกแล้วก็จะหนาวมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคิดว่ามันน่าจะหนาวมาอีกครั้งหนึ่งหรือสองครั้งก่อนที่จะหมดฤดูหนาวนะครับต่อไปเรามาดูพื้นที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ที่ผมอยู่วะนะครับว่ามันจะขนาดไหนครับกดที่ชุมพลบุรีครับ ชุมพลบุรีสุรินทร์นะครับนี่ ดูวันเสาร์ครับ สิบสาม สิบห้า นะครับลมกลางวันสิบสามลมกลางคืนสิบห้านะครับลมกลางคืนสิบห้านะนี่ วันเสาร์นะครับ วันอาทิตย์ สิบแปดครับวันอาทิตย์นี่ลม กลางวันสิบแปดกลางคืนสิบหกนะครับนี่สิบหกก็ปล่อยว่าวได้สบายครับวันจันทร์ครับ วันจันทร์ยี่สิบ สิบเจ็ดนะครับก็คือวันจันทร์ลมจะแรงที่สุดนั่นเองตามพยากรณ์อากาศนะครับเพราะว่าเขมราฐแรงกว่านี้นะครับ ก็ยี่สิบ สิบเจ็ด สิบเจ็ดนี่ผมจะเอาว่าแม่ลูกตัวสามเมตรขึ้นใส่ไฟขึ้นนะครับนะรอดูนะครับวันวันจันทร์นะครับดูวันจันทร์ แล้วก็วันอังคารครับ วันอังคารสิบหก สิบสามไม่รู้จะมีลมไหมนะครับวันอังคารที่สุรินทร์นะครับแต่ก็น่าจะพอปล่อยไว้ได้อยู่สิบสามน่าจะลมมาดึกๆนะครับสิบสาม นะครับ แล้วก็มาดูวันเสาร์ครับวันเสาร์ที่เจ็ด ก็สิบสาม สิบห้านะครับปล่อยได้สิบห้านะครับนี่ นะครับ วันอาทิตย์ที่แปด สิบห้า สิบสองนะครับสิบห้า สิบสองก็กลางวันสิบห้ากลางคืนสิบสองก็ปล่อยได้นะครับ แต่ก็ต้องรอลุ้นแหละเพราะว่าสุรินทร์มันมันลมมันไม่ดีเท่าอุบลเนาะมันอาจจะลมไม่มันมันสิบสองอยู่พยากรณ์อากาศว่าสิบสองอยู่แต่ว่ามันจะมาช่วงนู่น หกทุ่มตีหนึ่งนู่นนะครับมันรอไม่ไหวนะครับรอไม่ได้ครับวันจันทร์ วันจันทร์ลมหมดแล้วนะครับสิบสาม เก้านะครับ แล้วก็อุณหภูมิก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเห็นไหมครับสามสิบสาม ยี่สิบ ลมหมดแล้วครับ ลมหมดแล้วนะครับนี่ ก็จะมาอยู่ประมาณสี่วันแล้วก็ได้อีกสองวันเป็นหกวันเนาะก็จะมาเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารแล้วก็อีกทีก็คือเสาร์อาทิตย์นะครับ ข้ามไปสัปดาห์หน้าก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์สำหรับลมอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางอุบลอำนาจมุกดาหารนะครับยโสร้อยเอ็ดสารคามลมก็จะแรงกว่าสุรินทร์หรือว่าศรีเกษลมก็จะแรงกว่าสุรินทร์เรานะครับพื้นที่ใดที่อยู่ทางตะวันออกแล้วก็อยู่เหนือสุรินทร์ขึ้นไปก็จะลมแรงเนาะส่วนพื้นที่ใดที่อยู่ทางที่ตะวันตกสุรินทร์เช่นบุรีรัมย์โคราชนี่ลมก็จะเบากว่าสุรินทร์นะครับก็ก็ลุ้นเอาเองนะครับลุ้นเอาเองว่าลมจะแรงขนาดไหนแต่จะเบากว่าสุรินทร์นิดหน่อยนะก็อยู่ติดกับสุรินทร์ชุมพลบุรีนะครับ ลมก็สูสีกันนั่นแหละแต่ว่าอาจจะเบากว่านิดนึงนะครับก็รอลุ้นเอาอันนี้มันก็เป็นแค่การพยากรณ์จากอะไรล่ะ จากเว็บไซต์หรือว่าจากข้อมูลนั่นแหละแต่การพยากรณ์นี้ความแม่นนี่เท่าที่ผมสังเกตนี่ เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละขึ้นไปเลยนะครับ นี่นะครับมันก็เป็นการพยากรณ์อากาศพี่น้องชาวว่าวก็เตรียมไว้เลยนะครับตอนนี้ผมก็ซื้อไฟมาใหม่นี่นะครับ เป็นไฟเห็นพี่น้อง เป็นไฟ ไฟมะรุมแบบใหม่แบบถี่นะครับ เส้นละสามร้อยกว่าบาทนะครับสิบเมตร ไม่รู้ว่ามันต่อได้ไหม มันน่าจะต่อได้เพราะว่ามันมีเส้นสามเส้นอยู่สุดท้ายเนี่ยผมจะไปต่อมันยังไงเนาะผมยิ่งตาไม่ค่อยดี <laughs> ตาสายตายาวแล้วนะครับนะ โอเค นะครับก็รอลุ้นเอานะครับ ว่าพี่น้องจะได้ปล่อยว่าววันไหนตรงไหนยังไงนะครับก็ตามที่พยากรณ์นั่นแหละนะครับไปลมจริงๆจะมาไหมก็รอรับชมเอาเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ ถ้าท่านชอบนะครับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe ให้น้องผักกาดและก็น้องข้าวหอมมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่รับชมครับลากันเลยครับพี่น้องครับสวัสดีสวีดัตบายบายทกสสราเฮโยสวัสดีครับสวัสดีครับ